สวัสดีครับสวัสดีลุงป้า เอาอาลูกหลานสู้ขู่สุคน พบพ่อกับผมทวีคนเดิม มื้อนี้ถือโอกาสลงเลข ของอาจารย์ คนเมืองยศ นะครับให้พี่ให้น้อง ได้เบิ่งได้ชมน้ำกัน มาแล้วเด้อพี่น้องอาจารย์คนเมืองยศพี่น้อง นะครับอยู่สถานที่ ศาลปูตา นะอยู่ทาง ไป อ่า อยู่ทางไป ว่าปีปทุมพี่น้อง พอดีขี่รถผ่านทางมา บรรยากาศ บรรยากาศเป็นตาท้ายถ้ำเป็นตา มีตัวเลข แอดก็เลยแวะเบิงพี่น้อง ไปเห็นธูปเพิ่นอยู่หัน น้ำปูตาพี่น้อง เลขธูปเพิ่นออกหกหกไปพี่น้อง อยู่บางสารย่าพี่น้อง นะครับ เลขธูปที่เพิ่นจุดไว้พี่น้องมึงดู ออกหกหกเลยพี่น้อง เลขหกงามงาม เลขหนึ่งออกหกหก หก เก้าสามบ่พี่น้อง หกเก้าสามบ่ นี่คือเลขธูป หญ้าเลยพี่น้องเด้อ นะคือปู ศาล ปูตาพี่น้องนะครับอยู่ทาง ถนนใหญ่ จะออกไปว่าปีปทุมพี่น้องนะครับออกจากสารคามมา พอดีนะครับผ่านมาหันกับ พ่อกับคนรู้จักกัน มาเทียนหนึ่งเคยบอกกับเพื่อนพี่น้อง อยู่ทางใกล้ๆกับหน้าโรงพักพี่น้อง อาพี่น้องบัดนี้เฮา พาพี่น้อง ไปเบิ่งตัวเลข ของ อาจารย์หนุ่มเมืองยศทางยโสธรพี่น้อง สำหรับงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้วิ่ง เจ็ดกับแปดหลุดพี่น้อง นะครับจับคู่กับบ่เข้านะครับสามหก หกสิบสามงวดบ่พี่น้อง นะครับหกสิบสามงวดเข้ามานะครับงวดที่หกสิบสี่ แม่นบ่พี่น้องหกสิบสี่บ่เอางวดที่สาม สามสิบเจ็ดพี่น้อง หลุดนะครับงวดที่สามสิบเจ็ดหลุด แล้วเข้ามาสามสิบ ห้า สามสิบหกงวดพี่น้องนะครับมาหลุดงวดบางหนึ่งหัน สำหรับเลขวิ่งของเพิ่นนะพี่น้องเด้อเข้ามา ดีพี่น้องสถิติทำผลงานมาดีตลอด สำหรับชุด เลขของอาจารย์คนเมืองยศพี่น้อง นี่คืองวดก่อนพี่น้องหลักฐานเก่า ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน ของอาจารย์หนุ่มเมืองยศได้อพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้แปดกับเจ็ดเพิ่นเน้นที่เจ็ดเม็ดเดียว นะครับงวดที่สามสิบเจ็ดพี่น้องหลุด เข่ามาฮอดสามสิบหกงวดพี่น้องเลขวิ่งเพิ่นเด้อ สองตัวพี่น้องมาตัวหนึ่ง เอาหลักฐานเก่าให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน นะครับเพื่อพี่น้องจะเห็นภาพนำกันเนาะ เอาสำหรับอาจารย์หนุ่มเมืองยศนะครับงวดนี้ มีสูตรใหม่ นะครับลงสูตรใหม่ให้เพิ่นพร้อมเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นส่งมาสองสูตร มีสูตรเก่าและสูตรใหม่พี่น้องเพิ่นมั่นใจสูตรใหม่งวดนี้ให้พี่น้องรอเบิ่งรอชมนำกันผลงานสูตรใหม่สิเฮงบ่เฮงสิปังบ่ปังติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ดึงออกบ่เลยพี่น้อง เอา นี่ก็ อันนี้ก็ของอาจารย์หนุ่มเมืองยศ เรียกจับคู่เพิ่นพี่น้อง นะครับนี่คือของเก่าเพิ่นพี่น้องเด้อ นะครับอันนี้เพิ่นให้มาเป็นเลขวิ่ง แล้วตัวนี้ก็เป็นจับคู่นะครับ จับคู่กระลุดพี่น้องเลขวิ่งก็บ่เข้านะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้องเด้อ เอาผลงานเพิ่นก็เข้ามา สามสิบหกงวดซ้อนพี่น้องสำหรับเลขวิ่งแต่มาหลุดงวดที่เบื้องหนึ่งพี่น้องงวดล่าสุดมาหลุดว่าเป็นอย่างพี่น้องติดตามกันต่อให้กำลังใจ อาจารย์เพิ่นต่อพี่น้องนะครับมีผิดมีเข่ามีหลุดพี่น้อง ตัวเลขเป็นเพียงคำนวณเป็นเพียงสูตรพี่น้องบ่ฮู้ว่าจะออกตัวใดคือกัน นะครับเอา พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมนำกันนี่คือหลักฐานเก่าของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ พี่น้องนะครับทางช่องกะ อยากจ่อตัวเลขให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันอยู่ดอก แต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นก็ทักมาหลายคนแอดยาจอตัวเลขหลายเด้อเป็นห่วงช่องเพิ่นทวางสั้นพี่น้อง ผมก็ย่านย่านอยู่พี่น้องนะครับเพิ่นก็บอกว่าอย่าจอตัวเลขหลายเป็นห่วงช่องนะครับช่องเกตังเพิ่นก็ถูกปิดมาแล้วเด้พี่น้องเทียนึง นะครับเป็นห่วงช่องคือกันล่ะพี่น้องนะครับ แต่ว่าก็พยายามเว้าไปพร้อมเกียร์ไปนำ บ่ให้มันขาดตอนพี่น้องนะครับถ้าขาดตอนมันก็จะมีผลเสียต่อเฮาพร้อมพี่น้อง เราเว้าเกียร์กับตัวเลข กับท้ายถ้ำตัวเลขไปพร้อมนะครับมันก็จะได้ balance กันไปพอดี นะครับนี่คืองวดประจำวันที่ สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อพี่น้อง แอดก็เป็นไข้เป็นไอเราพี่น้องเป็นหวัดปัดลงคอ อาจารย์หนุ่มเมืองยศพี่น้องสูตรเก่าเด้อพี่น้องเด้อสูตรที่เข้ามาสามสิบหกงวดซ้อนละพี่น้องเลขวิ่งเพิ่น เพิ่นเอาสูตรเก่ามาลงอยู่พี่น้องมีสองสูตร งวดนี้ลงสองสูตรเด้อพี่น้อง ลงของอาจารย์หนุ่มเมืองยศสองสูตรพี่น้องสูตรเก่ากับสูตรใหม่ แต่อาจารย์หนุ่มเมืองยศมั่นใจนะครับสูตรใหม่ว่าท่านพี่น้อง มั่นใจสูตรใหม่เด้อพี่น้องเด้อนะครับพี่น้องเบิ่งพี่น้องรอชมสูตรใหม่นำกันพร้อม นะครับนี่คืองวดประจำวันที่สิบหก ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้อง เอา เลขสามตัวเพิ่นให้สี่สี่หนึ่งเจ็ด สี่แปดหนึ่ง นะครับขีดเส้นใต้ตัวเน้นก็คือสี่หนึ่งเจ็ด สี่แปดหนึ่งเด้อพี่น้องนะครับ สำหรับ สองตัวกับแปดแปด แปดเก้าแปดหนึ่ง แปดเจ็ด เก้าเจ็ด หนึ่งเจ็ดพี่น้อง นี่คืองวด สิบหกตุลาคม ของอาจารย์หนุ่มเมืองยศ นะครับปล่อยต่องวดกันเลยนะครับนี่คือเลขสูตรใหม่เอาสูตรเก่าของเพิ่น สูตรเก่าที่เข้ามาสามสิบหกงวดแล้วพี่น้อง นะครับสำหรับเลขวิ่งเข้าสามสิบหกงวด แต่งวดที่ผ่านมาหลุดเพิ่นก็เลยเฮ็ดสูตร เก่ากับสูตรใหม่ เอาสูตรใหม่มาลงพร้อมพี่น้องรอเบิ่งสูตรใหม่เพิ่นได้อพี่น้องเด้อ เพิ่นมั่นใจสูตรใหม่พี่น้องนะครับมั่นใจสูตรใหม่ เพิ่นส่งข้อความเสียงมาบอกว่ามั่นใจสูตรใหม่เด้อสวีเด้อสันว่า เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้ นะครับเพื่อไปจับจองซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลกันได้ท่าน ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เขามาติดตาม รับชมและรับฟังตั้งแต่ต้นคลิป จนว่าจบคลิปพี่น้องนะครับ หักกันแพ่งกันเด้อพี่น้องนะครับจะถิ่มจะปลาลูกหลานทวีคนเดิม ช่องน้อยๆช่องนี้ไว้ข้างทางผู้เดียวพี่น้อง ฟังกำลังแรงเครียดแรงแก่จากพี่จากน้องผิดพลาดประการใด นะครับคำพูดบ่ไพเราะสะดอกหูขอขอโทษขออภัยเป็นอย่างสูงไว้ณโอกาสนี้ นะครับขอขอบพระคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจบุญใจดี ทั้งไก่ทั้งไก่ นะครับทางกรุงเทพเมืองไทย ที่เขามาติ รับชมรับฟัง นะครับขอขอบพระคุณ เอฟ ซี นะครับลูกหลานทุกคู่ทุกคนทุกไลทุกแค่ทุกคอมเมนต์นะครับขอให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้ง ความสุขจงมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังของทวีคนเดิมตลอดไปได้อพี่น้องเด้อเฮงเฮงปังปัง ในงวดประจำวันที่ สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อย หกสิบหกท้ายถ้ำบรรยากาศอยู่ทางไป อ่าว่าปีปทุมนะครับออกจากสารคามมาประมาณสี่สิบกิโลแล้วพี่น้อง นะครับทางไปว่าปีปทุมไปหาคุณพ่อเต้า คุณพ่อเต้าพี่น้องคุณพ่อเต้าคนดวงเฮง นะครับไปเอาแนวทางน้ำเพิ่นมาตอนพีฝากป้าฝากลุงน้ำกัน นะครับทางบ้านหน้าคาเพื่อนพี่น้องนะครับยังบ่ฮอดถือโอกาสแวะโลกคลิปของอาจารย์หนุ่มเมืองยศสูตรเก่าให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมน้ำกันไปสะก่อนนะครับ ท้ายคลิปแล้วพี่น้องขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งความสุขจงมีแก่ท่าน ผู้ชมผู้ฟังของทวีคนเดิมสุขผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้พี่น้องเฮงๆปังๆ นะครับมักคอยจัดขัดคอยผ่านพี่น้องช่องทางบ่สนับสนุนให้พี่น้อง ไปเล่นการพนันแต่อย่างใดได้อพี่น้องสนับสนุนให้พี่น้องไปซื้อสลาก กินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆ ที่พี่น้อง ให้ความหักความแพง ที่พี่น้องให้ความหักความเมตตาความสงสาร กับทวีคนเดิมช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยดีมาตลอด นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมที่ขอยุติคลิปของอาจารย์หนุ่มเมืองยศ นะครับณที่สถานที่ ณสถานที่ ศาลปู่ตานะครับบ้าน วังหินเขาได้บอกพี่น้องเขาจำมาผิดหรือว่าบ้านอย่างบูทางออกไป ป้าปีปทุมเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้พี่น้องเฮงๆปังๆ นะครับเงินทองไหลมาที่มากคือจังสายน้ำบ่ขาดสายพี่น้องกระเป๋าตุงๆกินยาบกจกก็อย่าได้ลง สวัสดีครับ